พื้นผิวที่ได้หลังจากที่แห้งแล้วนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นรอยไปนู่นจากลูกกลิ้งเก่าๆแข็งโป๊กนะครับ เดี๋ยวเราลองเอามาทำให้เป็นลูกกลิ้งนี้มีลวดลายกันนะครับ เราก็ใช้ลูกหมูกรีดเลย ให้มันเป็นลวดลายนะครับ เป็นลักษณะประมาณนี้นะ ออกมานะครับก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปลองใช้กันดูนะครับ ปูนกาวซีเมนต์นะครับ ผสมกับสีซีเมนต์อย่างนี้นะครับ เพื่อจะทำให้มีสีอยู่ในตัวของปูนเลยก่อนนำไปใช้นะครับ ค่อยๆเติมผงสีลงไปนะครับ ก็เติมทีละน้อยนะครับ สีนี้แดงมากนะครับ ครับ พอเติมลงไปแล้วก็ทำการปั่นกวนเนื่องจากพื้นล่างของเรานะครับ เป็นสีที่เป็นคนละสีกับที่เราต้องการ ฉะนั้นเราต้องทำพื้นล่างให้เป็นสีเดียวกันก่อนนะครับ โดยใช้ลูกกลิ้งครับ กลิ้งเพื่อทาสีนะ ทาให้พื้นล่างเรามีสีเดียวกันกับสิ่งที่เราต้องการก่อน ก่อนที่จะมาทำลวดลายนะครับโอเค เรามาเริ่มทำลวดลายกันเลยนะครับ โดยใช้ลูกกลิ้งที่เราทำมานะครับ นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นรอยที่หยาบมากขึ้นนะครับ เป็นรอยอย่างนี้นะครับ เหมือนลายไม้เลย พื้นผิวที่ได้หลังจากที่แห้งแล้วนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นรอยไปนู่นนะครับ ก็เกือบคล้ายๆลายไม้เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ท้ายนี้ถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง ยี่สิบสี่ Auzinto ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ